แขนออกโอเค
โอ้ยช้าๆหน่อยเดี๋ยวเจ็บเข่า
เอ้ยตุยาดงตุยาดงตุยาดงเออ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 
พี่นุ้ยคะ
ฮะ
นี่น้องต้องทำจริงๆเหรอคะเนี่ย
โอ้ยต้องทำสิ
โอ้ยพี่นุ้ยอ่ะ
อ่างี้ทักทายคุณผู้ชมก่อนแล้วกันเนาะ
อ๋อโอเคค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Ladies Three Gen นะคะ
ค่ะ
แหมเป็นรายการที่มีสาระเหมาะสำหรับผู้หญิงทุกวัยทุกสถานะเลยค่ะ
จริง
ค่ะเวลาดีๆเช่นนี้นะคะทุกวันศุกร์
ค่ะ
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะแต่เห็นภาพเมื่อกี้มันอัปยศยังไงก็ไม่รู้โอ้คุณครูสอนโยคะเห็นแล้วรันทดมาก
ฮารุไม่ออกกำลังกายเหรอปกติอ่ะ
ค่ะ ไม่ค่อยอะค่ะ
จริง
น้อยมากแต่
ก็สังเกตสิเวลาที่เราคุยกันถ้าเผื่อเรื่องการออกกำลังกายจะมองตาใสแต่โภชนาการโอ้โหรู้หมดทุกอย่างเลย
เออทำไมอ่ะ ค่ะค่ะค่ะ อะไรอร่อยอะไรอร่อย
รู้
รู้
รู้เรื่อง
เลย
เลยเอ
เอ่อการรับประทานอาหารเป็น
เออ
อพอไม่ได้ที่ต้องบอกว่าให้ออกกำลังกายเนี่ยนะเนื่องจากว่าผู้หญิงเรานะคะเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุน
ยังไง อืมใช่ค่ะ
ป้าจีคะหนูยี่สิบต้นๆเท่านั้นแหละค่ะ
<laughs> คุณป้าจะบอกให้ว่ากระดูกพรุนเนี่ยนะเขาจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งยี่สิบต้นๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ต้องรีบระวังตัวเลยเพราะถ้าเผื่อสมมติ
ใช่
หรอ
ว่าเราดูแลเนี่ยเราป้องกันเราจะได้ไม่ต้องแก้ไข
ใช่แล้วบางทีนะการออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมาช่วยพยุงกระดูกของเราอีกด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปรอให้อายุเยอะๆแล้วนะมาออกกำลังกายมาป้องกันบางทีมันไม่ทันแล้วไงตอนนั้นมันต้องแบบไปแก้แล้วไปรักษาแล้วไปดูแลแล้วอย่างเงี้ยอืม
อืม ใช่ อืม
แล้วผู้หญิงอย่างเราเนี่ยนะไม่น่าเชื่อว่าพออายุสามสิบนะคะนอกจากว่ามวลกระดูกเนี่ยมันไม่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันลดลงด้วย
ใช
ใช่หรอ
่
จริงๆฮอร์โมนเพศหญิงเราเนี่ยแหละเป็นตัวทำลายกระดูกอย่างดีเลย
ใช่ อืมเพราะว่ามันดูแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของกระดูกพรุนเนี่ยสำคัญมาก
ใช่
อ่า
ทำไมอะฮารุไม่มีอะไร
เลย
สำคัญมากเลย
จะพูดเลยเหรอ เรื่องกระดูกพรุนอะ
อืม
หนูรู้แล้ว
ค่ะ
อันนี้หนูมีความรู้ค่ะ
ค่ะคือ
อะไร
เพราะว่าหนูเคยท้องมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูจะดูว่าคนท้องเนี่ยต้องกินแคลเซียมเยอะ
อืม เห็นบางคนเนี่ยป้าว่าไปทำฟันอ่ะเพราะพอหลังจากที่คลอดลูกลองเล่าซิเพราะ
ๆค่ะ ใช่
หรอฟันผุเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ฟันหักก็มี
อ่า
เพราะ
อืม
เฮ้ย
ว่าฟันมันเราจากแคลเซียมจริงๆค่ะ
อืม เออ
ฟันหักฟันฟันมันจะเปราะง่าย มีค่ะเคส ช่วงที่ฮารุเนี่ยท้องก็จะหาหมอฟัน หมอฟันก็จะบอกว่าระวังนะ ถ้าเกิดมีเหงือกออกตามไรฟัน
เลือดออกตามไรฟันเหงือกมันก็ต้องออกตามไรฟันอยู่แล้วป้า
ไม่ใช่
เออ
ขอโทษนะคะท่านผู้ชมที่จั่วเอาไว้หัวรายการว่าเป็นรายการที่มีประโยชน์มาก
เลือดดิเลือด
ไม่ใช่มันเป็นมุกหมายถึงว่าถ้ามีเลือดออกตามไรฟัน
อ้าวมันมุก
ก็จะเป็นสัญญาณเตือน
เออ
ต้องระวัง
โอเคโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือท้องออกกำลังกายไม่ได้
ค่ะ
งั้นพี่ยกดัมเบลให้ฮารุแล้วเดี๋ยวพี่ไปกินแคลเซียม
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเราไม่มีช่วงที่รออยู่เหรอ
อะไร อ๋อ tips and trick ค่ะ
ค่ะ
อะไรผิดแล้ว